ผู้หญิงขายน้ำนะจ๊ะไม่ใช่ผู้ชายขายน้ำจ้าเชิญมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ หวัดดีสวีดัสจากพ่อแม่พี่น้องสุขคนมาพบมาพอกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอา มื้อนี้มาดามก็มี อีหยังพิเศษพิเศษอยาก ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้มาดาม ได้เปิดร้านนะจ๊ะพี่น้องเปิดร้านอาชีพใหม่ของมาดามก็คือขายน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ซึ่งสิเริ่มขายมื้อแรกจ้ะพี่น้องยังบ่ได้ขายจักแก้วเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าแก้วแรกแหกหมานมาดามก็ได้เอาไปให้แม่ มาดามซิมจ้ะพี่น้องแม่แล้วก็บอกว่า พอดี รสชาติพอดีจ้ะพี่น้องเอานี่แหละจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องมาดามก็ขายอยู่หน้าบ้านตัวเองนะจ๊ะ พาพี่น้องไปเบิ่งนะจ๊ะนี่แหละจ้ะพี่น้องมาดามก็ ขายอยู่หน้าเฮือนนี่แหละจ้ะพี่น้องตอนเช้าก็ขายหมูปิ้ง สายๆมากก็ขายนม มีพวก อัน น้ำผลไม้ปั่นล่ะจ้ะพี่น้องจะสิว่าจังไดเนาะมาดามก็บ่ได้เรียนมาดอกแต่ว่า ปั่นไปแล้วซิมเบิ่งมันแซ่บก็โอเคแล้วนะพี่น้องมาดามบ่มีสูตรดอก เรียนรู้เอา นี่แหละจ้ะพี่น้อง ขายแก้วละ10 บาท20 บาทก็มีจ้ะพี่น้อง เป็นพวกชานมไข่มุกอะไรจ้ะพี่น้อง เอาผู้ใดอยู่แถวแถว อันบ้านภูเขาปุ่นบ้านคำเฒ่าอันก็แวะมาอุดหนุนได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้าก็มีหมูปิ้งจ้ะหมูปิ้งกะทิสด บางมื้อก็มีขนมครกโบราณจ้ะพี่น้องเอ็ดอาทิตย์ละเทื่อขนมครกโบราณนะ แต่ว่าหมูปิ้งอ่ะมาดามก็ปิ้งซุมื้อแหละจ้ะ แล้วก็มาอันนี้เอามาเสริมใหม่อาชีพใหม่ของมาดามก็คือขายน้ำจ้ะพี่น้อง พวก มันมีหลายรสจะมี นมสดน้ำผึ้ง นมเย็นสตรอเบอรี่แคนตาลูป โกโก้มีเผือก มีนมสดมีมะพร้าวจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีพวก น้ำผลไม้ปั่นพวกนี้ เสาวรสน้ำแตงโม น้ำพันธุ์ มะพร้าวแล้วก็มะนาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วก็แคนตาลูปนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอา นี่แหละจ้ะพี่น้องอาชีพใหม่ของมาดามพี่น้อง อยากเอ็ดจ้ะพี่น้องก็เลยอยากลอง ก็เลยลองเบิ่งสิเป็นจังได น้ำปั่นเด้อแม่ยาย นี่แหละจ้ะพี่น้อง พวกไอ้ ชา มะนาว กับอันชาเขียวมาดามกัน ยังบ่ได้หัดเอ็ดดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขามีคนสั่งก็สิลองเอ็ดเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง มีลมหายใจก็สู้กันต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้อง ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็เนาะมาดามไอ้เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเว้าไปเว้ามาก็ลิ้นพันกันนี่ไอ้มื้อเช้านี่มาดามก็แล้วได้ลองปั่นกินมั้งแล้ว แก้วนึงนี่อันนี้น้ำนมสดจ้ะ รสชาติก็นัวอยู่จ้ะนัวๆมันๆ พอดีกินอยู่ มันบ่มีสูตรตายตัวดอกของมาดามนะมาดามชิมเบิ่งว่ามันแซ่บก็โอเคโลด ขายไป บ่ลองก็บ่รู้นะจ้ะพี่น้องเนาะ อ๋อจ้ะพี่น้องมื้ออัน นี่อันคนมาอุดหนุนแหละไล่เล็ก <laughs> ไล่แรงแห้งหวานเลยพี่น้องเอ้ย อันมาดามเพิ่นมาซอยอุดหนุนจ้ะพี่น้องเพิ่นสั่งหยังก็ เนี่ย
สั่งนมเย็น
นมเย็นนี่ มาสั่งนมเย็นจ้ะพี่น้องแก้วละ10 บาทเอาจัดไปเอา เดี๋ยวรอน้ำร้อนเดือดแล้วแป๊บนึงให้ข้าก็สิเป็นอัน งึงๆงักๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันต้องถอนเลยสิมันต้องถอนพี่น้องเลย รอน้ำเดือดพี่น้อง
ยัง ไม่ก็เป็นซั่นแหละ
นมเย็นนมเย็น ลูกค้าหนีเบิดแล้วเห็นแบบนี้ว้ายมันเถอะแม่มาหนีก็หนีแล้ววะ ไปท่าก็กินไปท่าก็บ่กินไอ้นั่นแหละ นึกนักนัก แล้วยังมาไม่ค่ามือใหม่นี่จะไหนจ๊ะ ชิมก่อน
เรียบร้อยพี่น้อง คนเรียบร้อยนี่จะมันยังเรียบร้อยหรอก เอา สายพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
บอกรสชาติมา
พอดี
พอดีนัวกลมกล่อม
เออ
คุ้มค่าอยู่ว่า10 บาทนี่ยังไม่ค่าได้หยังก็ได้ขายพอ
คุ้ม คุ้มคุ้ม
คนซื้อนะคุ้ม เอา
คนขายลุกขึ้นบ่
แบ่งกันกินไปละพี่น้องเอ้ยทุกทางมันดอก เอา สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนสวัสดีจ้า